วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Grand Criminal Online นั่นเองทุกผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือ Open World ได้แรงบันดาลใจมาจากเกมพวก GTA V Roleplay แบบ Open World อะไรประมาณนี้นะครับณตอนนี้ตัวเกมเปิดให้เล่นแล้วทั้ง Android แล้วก็ iOS แล้วนั่นเองทุกผู้ชมครับหลังจากที่ตัวเกมเปิดให้บริการใน Android มาเป็นระยะเวลานานนะครับมาถึงคราว iOS ได้เล่นกันสักทีหนึ่งนั่นเองทุกผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับตัวเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับการเล่นช่วงแรกนะครับก็จะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับมันก็จะมีตัวภารกิจเนื้อเรื่องให้เราเล่นนะเราก็ทำการพูดคุยตรงนี้ได้นั่นเองคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีผู้เล่นเล่นเกมนี้อยู่เยอะหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าชาว iOS นะครับผมเราเพิ่งได้เล่นนั่นเองคุณผู้ชมครับหลังจากที่เปิดให้ Android เล่นมาสักระยะเวลาหนึ่งนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปบริเวณด้านนอกใช่ไหมเอ่ยไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไหนล่ะเฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยว่ะอุ้ยขึ้นไม่ได้นะเขาล็อกไว้ <laughs> แหมเราจะไปขึ้นนะหน่อยอันนี้มีพวกอาหารขายด้วยนะครับผมก็อย่าเพิ่งมายุ่งกับผมนะเพราะเราเป็นน้องใหม่เดี๋ยวเพิ่งเข้ามาในเกมนะครับนะระวังซ้ายระวังขวาหน่อยโอเคมาที่ตู้ เอ ที เอ็ม เรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยมีศัตรูมาเหรอเฮ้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 เรียบร้อยครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเอาพยาบาลนะครับด้านหน้านะครับนะรอตรงนี้นิดนึงนะครับทำภารกิจเรียบร้อยแล้วเอาชุดเกราะเอาพยาบาลนะตัวเกมนี้นะครับมันจะเป็นแผนที่ขนาดใหญ่แบบ Open World นะประมาณนึงนะครับเล่นกับเพื่อนได้นะเอ่อสามารถเปิดไมค์พูดคุยในเกมได้นะครับประมาณว่าสวัสดีครับอะไรประมาณนี้สามารถทำได้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปในเกมกันนะครับนะคือเกมนี้นะครับก็เปิดให้บริการทั้ง Android และ iOS แล้วนะครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งนะครับที่กำลังจะมานะก็คือ Garena Free City นั่นเองนะผู้ชมครับเกมนี้เพิ่งเปิด iOS ด้วยนะไม่รู้จังหวะมันใกล้ๆกันหรือเปล่านะ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีและปลอดภัยเปิด
ทำการพูดคุยกันก่อนเลยนะครับทีนี้ ทำการ skip เหมือนเดิมนะ สามารถทำการ skip ข้ามไปได้เลยนะครับแต่ตัวนี้เนาะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ยาดาเกมเซ็นเตอร์
อาวุธนะในเกมนี้ก็มีอาวุธให้เราปลดล็อกแบบเพียบ เลยนะ ไม่ว่า จะเป็นอาวุธรถต่างๆเนี่ยครับรถตำรวจตำรวจอะไรแบบนี้นะ นี่ครับรถไอติมก็มานะเฮลิคอปเตอร์นะ โอ้โหแบบสุดจริงนะบอกเลยว่าสุดจริงอ้าวได้รับภารกิจแล้วไปไหนต่อแล้วลูกพี่ทำการพูดคุยกันต่อจ้ะทีนี้นะครับทำการพูดคุยกันเลยเขาจะให้ไปไหนวิ่งครับผมวิ่งไปด้านหน้าเลยมีรถนะโอเคโอเคแล้วรถคันนี้ว่ะมีใครมาแถวนี้ไหมก็ถามผมที่เล่นถามว่าลื่นไหมก็ค่อนข้างลื่นนะครับปิงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเฮ้ยเราอยู่ในโหมด passive นะอย่าเพิ่งยุ่งกับเราเซโอเคสี่ร้อยเมตรนะครับวิ่งกันไปเลยนะครับเสียงรถไม่มีเลยนะไม่เหมือน Garena Free City นะครับเสียงรถแบบสุดยอดนะ <laughs> ประชดประชดนะครับเฮ้ยขี่เลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวทางข้างหน้าก็ได้นายจ๋าโอ้โห ชนยับเลย ชนยับยับเลย ทำลายสิ่งกีดขวางอะนะ แต่ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการเลี้ยวขวาได้เลย โอเค แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้าย แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวขวาด้านหน้านะ เลี้ยวขวาด้านหน้าตรงนี้เลย แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้าย เฮ้ย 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 ซ้ายไหนวะ ไม่รู้ไปแล้ว <laughs> ไปทำไมวะเนี่ย โอเค ต่อมาตรงนี้นะครับ มันเป็นภารกิจที่เราต้องมานะ เจอกับชาวแก๊งกันหน่อยนะ ชาวแก๊งเขารอเราอยู่ มา ซัดชาวแก๊งเลยไหม นี่ครับ ชาวแก๊งครับผม ชาวแก๊ง ชาวแก๊ง เก่งหลบไปเดี๋ยวโว้ว่าไงครับว่าไงครับ เอ้ย กิ้งหลบไปครับผม เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิ reload กันนายจ๋า เรียบร้อย เรียบร้อยกันไปหมดตี้ครับผม หมดตี้ เฮ้ย ยังอีกเหรอนายจ๋านายจ๋า ว่าไงนายจ๋า ไปไหนเอ้ย ไปไหนเฮ้ย ไปไหนเฮ้ย เรียบร้อยนะครับนะ ก็หมดตี้กันไปนะ โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่จุดหมาย เฮ้ย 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 พวกมันยังเยอะว่ะ มันไม่ยอมอ่ะ มันไม่ยอมอ่ะนายจ๋า เกาะยังแน่นอยู่นะ เดี๋ยวมันมีชุดเกาะใหม่ไหมเนี่ย โอเค ไป ไม่ยอมก็ไม่ยอมครับ ก็หัวกันไป โอเค มีกระสุนเพิ่มมานิดหน่อย ไหนๆแล้วได้ดาวอ่ะ เฮ้ย ดาวอะไรวะเนี่ย เอามันกดรับมาได้เหรอ ไอ้รถนี่ขับได้ไหม เฮ้ย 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 มีอาวุธอยู่ด้านหน้าครับผม เอ เค เอาคันนี้หน่อย นี่ รถโฟลิฟใช่ไหม เรียกถูกป่าวะ นี่ นี่ พังแม่งเลย พังแม่งเลย ห้าวหรือไง นี่ พังแม่งเลย พังถนนด้วยครับผม พังแม่งเลย เดี๋ยวเราไปกับรถนี้ได้ไหม เขาจะให้เราแบบ ไอ้นี่หรือเปล่าวะ ไปถึงว่า <laughs> เอารถคันนี้มาเป็นรถนำทางแบบเนี้ย มันจะได้ไหม จะมีภารกิจให้เราแบบอะไรแบบนี้ไหม เอ่อ ในเกมนี้นะครับ เรากดที่มือถือครับ มันจะมีพวกเซิร์ฟเวอร์ที่เราสามารถเล่นได้นะ ฝากเงินธนาคารนู่นนี่นั่นสามารถทำได้นะครับ มีภารกิจต่างๆ ให้เราทำด้วยนะ โอเค เลเวลสี่ละ อ่า เดี๋ยวปิดเมนูตัวนี้ไปก่อน โอเค ถึงแล้วนะครับ นี่ ลงครับผม ไปหา เอ็น พี ซี ด้านในเลย เอ็น พี ซี ด้านในนะครับ เขาจะให้ตัวภารกิจเราเสมอนะ เออ เอช พี กัน โอเค อันนี้จะเป็นไข่ Easter egg เราไม่เกี่ยวนะ โอเค กดดูนะครับ ตรงนี้รถนะ เราจะได้รถคันใหม่ เพิ่มเติมนะ โอเค ข้าม เรียบร้อย อืม ไปที่จุดหมายนะครับ จริงๆ ตรงนี้มันก็จะเป็นการเล่นเบื้องต้นนะครับ เราสามารถปิดตัว เอ่อ passive mode ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะทำการรับภารกิจนู่นนี่นั่น แล้วก็ตรงนี้มันจะมีภารกิจเพิ่มเติมที่เราสามารถ เอ่อ เข้าไปเล่นได้นะครับผม เร็วกว่าใคร แล้วก็มีอพาร์ตเมนต์ต่างๆนะครับ ท้าทายเนาะ เออ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารพวกฟาสต์ฟู้ด อะไรแบบนี้นะครับ ก็มีนะ โอเค ถือว่าดูดีนะ แล้วก็อื่นๆนะครับ อยู่ที่โทรศัพท์ด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับ มีรถส่วนตัว มีรถ มีเฮลิคอปเตอร์ มีอะไรไหม ถ้ามีก็อยู่ที่โทรศัพท์นะครับ ภารกิจนะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีงานนะครับ คนขับแท็กซี่นะ รอปลดล็อกที่เลเวลสิบ ทีมกู้ภัยนะครับ การส่งอาหารเนาะ แล้วก็มีในส่วนของตัวที่เป็นช่างอู่นะ สามารถแยกชิ้นส่วนพวกรถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ได้นะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นไปเรื่อย มันจะทำการปลดล็อกภายในเกมให้นะ แล้วก็มีโดรนนะครับ เอาไว้ถ่ายรูปตัวละครเรา อะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะ เอาปิดโดรนไป แล้วก็สามารถเปิดไมค์พูดคุยกันได้นะ นี่ ป่วนกันไปเลย เปิดโหมดไว้ก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะ จัดไปวัยรุ่น จัดไปวัยรุ่น ว่าไงวัยรุ่น เกมนี้มันสามารถ พี วี พี กันได้นะ และสามารถขับรถแท็กซี่ได้นะ ฟาวโอเค แท็กซี่มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย กระสุนหมดว่ะ เออ เอเคหน่อยดิ เฮ้ย รถพังว่ะ มันมีภารกิจยิงล้อรถด้วยนะ เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ใครสนใจลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ